เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของนางสาวตริธาทลาศรีรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ ขอนำเสนอผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงดังนี้ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งโดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งระดับการปฏิบัติที่คาดหวังคือการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยศึกษาบริบทของสถานศึกษานำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ร่วมกันกับทุกภาคส่วนเพื่อวางแผนร่วมกันในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องด้วยความร่วมมือจากบุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามมีผลการประเมินคุณภาพภายในอยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยมและได้รับประกันคุณภาพภายนอกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพดีมากทั้งสามมาตรฐานและได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดีเด่น หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการประชุมปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อใช้เป็นแนวทางในการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มสำหรับเด็กพิการให้ได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา และทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กพิการแต่ละประเภท จากการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรในปีการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจต่อหลักสูตร สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนอยู่ในระดับมากที่สุด หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยการสร้างความตระหนักและพัฒนาองค์ความรู้แก่ครู ผ่านการประชุมให้ครูได้นำเสนอปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนครูให้พัฒนาเทคนิควิธีการและนวัตกรรมการศึกษาที่หลากหลาย มีการจัดสภาพแวดล้อม การปรับปรุงห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ภายในภายนอกให้เหมาะสมต่อการพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลพัฒนาตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูมีสื่อสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในรูปแบบออนไลน์ สื่อที่ผลิตขึ้นเองที่มีความเหมาะสมกับนักเรียนอย่างน้อยคนละสี่ชิ้น ต่อปีการศึกษา และนักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน โดยมีโครงการนิเทศกำกับติดตาม ห้องเรียนและหน่วยบริการ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้นิเทศ และแผนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยดำเนินการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผ่านวิจัยในชั้นเรียนจากครูผู้สอนจำนวน หกสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้วยการนำหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และหลักธรรมาภิบาล มาใช้บริหารการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงาน จัดบุคลากรที่มีประสิทธิภาพตามความถนัดของแต่ละบุคคลให้เหมาะสมกับงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ สามารถขับเคลื่อนสถานศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรม สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการวางแผนนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบและเป็นปัจจุบัน ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม และได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่น ต่อเนื่องเป็นปีที่สาม สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพในการบริหารสถานศึกษา ใช้ข้อมูลตามสภาพจริง โดยครูบุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการเสนอแนะ และร่วมกันวิเคราะห์ ผ่านการประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ใช้รูปแบบดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม มีการนำเสนอผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา รวมไปถึงการปรับปรุงแก้ไข หลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นแบบอย่างในการศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ มีการเผยแพร่ผลงานและรางวัล ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ และเว็บไซต์อย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ในการมอบของอุปโภคบริโภคให้แก่นักเรียน รวมถึงสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ดำเนินงานจิตอาสา เข้าร่วมจังหวัดเคลื่อนที่ และกิจกรรมวันสำคัญในจังหวัดมหาสารคาม ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยได้ขอรับการประเมินเพื่อขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทอง ยี่สิบแปด รางวัล เหรียญเงิน หนึ่ง รางวัล และเหรียญทองแดง สาม รางวัล ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้า คน รางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน สี่ คน ระดับเหรียญเงิน จำนวน หนึ่ง คน รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับทอง จำนวน หนึ่ง คน สถานศึกษาได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ และด้านบริหารจัดการ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ไขปัญหาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในรูปแบบหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม โดยจัดทำแนวทางการดำเนินงานหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม รูปแบบปานีโมเดล ประกอบไปด้วย Policy การวางแผนการดำเนินงานตามนโยบาย Action การดำเนินงานตามแผน Network การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และ Evaluation การนิเทศติดตามและประเมินผล ส่งผลให้นักเรียนที่รับบริการในรูปแบบหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสม มีรูปแบบเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทั้ง เก้า หน่วยบริการ มีผลการพัฒนาผู้เรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดร้อยละหนึ่งร้อย ครูผู้สอนและบุคลากรที่ปฏิบัติงานที่หน่วยบริการ ได้ปฏิบัติงานตามแนวทางการดำเนินงานของหน่วยบริการ และศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม มีแนวทางการดำเนินงานหน่วยบริการในรูปแบบโมเดลจำนวนหนึ่งโมเดล เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งในด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามโครงสร้างการดำเนินงานของหน่วยบริการ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA เป็นอย่างสูงค่ะ